มาเริ่มกัน สำหรับคนที่มาใหม่ จะลืมตาดูแล้วก็ทำตามไปด้วยก็ได้ แต่สำหรับคนที่ชำนาญทางแล้ว นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากจุดนี้เลย ขึ้นต้นมาสำรวจว่าฝ่าเท้าของคุณนะมีอาการจิกพื้นอยู่ไหมถ้า กล้ามเนื้อผ่อนคลายมันจะรู้สึกสบายเหมือนเท้าว่างขึ้นมาแล้วก็สำรวจไล่ขึ้นมาฝ่ามือของคุณมีอาการกำมีอาการเกร็งไหมถ้าไม่มีอาการเกร็งนะกล้ามเนื้อผ่อนคลายก็จะรู้สึกผ่อนคลายฝ่ามือขึ้นมาด้วยนะผ่อนคลายขึ้นมาครึ่งตัวนะครับ จากนั้น ก็ มาเข้าทางนะครับ เราจะมายกมือทีละข้าง ขึ้นต้นมานะ เราจะ ใช้มือขวาก่อน จะหายใจครั้งต่อไปเหมือนกับว่าหงายมือขึ้นมาเพื่อที่จะดันลมเข้า อันนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์นะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างฝ่ามือกับลมหายใจ ตอนที่จะหายใจเข้า เราหงายมือขึ้น นะสลับมือขวาสลับมือซ้ายนะ หงายมือขึ้นเหมือนกับจะดันลมเข้าคุณจะรู้สึกเลยว่าฝ่ามือกับลมเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน พอดันลมขึ้นไปสุดนะ มันก็จะได้ความรู้สึกว่า พอดันลมขึ้นไปสุด มีความรู้สึกราวกับว่า ฝ่ามือเนี่ยเสร็จหน้าที่แล้วนะแล้วก็พักได้แป๊บหนึ่งก่อนที่จะคว่ำลงเพื่อลากลมออก นะแล้วก็สลับมือซ้ายสลับมือขวาเพื่อไม่ให้มันเมื่อย อ่ะ อันนี้เราจะ อยู่ใน ท่าแรกนะครับใช้ฝ่ามือสลับขวาซ้ายทีละข้างดันลมเข้าลากลมออกอย่างนี้ประมาณห้านาทีเพื่อให้เกิดองค์ของฌานนะสองข้อแรกได้แก่วิตกกะและวิจาระนะ พอห้านาทีผ่านไปเดี๋ยวเราก็จะขึ้นสู่ท่าต่อไปนะครับ อ่าระยะเวลาประมาณนี้ หลังจากใช้มือไกด์นะ ให้รู้ลมหายใจเข้า แล้วก็รู้ลมหายใจออกมาประมาณห้านาทีเนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่ จะเริ่มเห็นลมหายใจชัดขึ้นมากล่าวคือมีการจิตเนี่ยมีอาการนึกถึงลมหายใจได้เป็นปกติ นะแล้วถ้าหากว่า ใจของเราเนี่ยมีแต่อาการนึกถึงลมหายใจไปเรื่อยๆเป็นเวลาห้านาทีขึ้นไปในที่สุดเนี่ยมันจะเกิดความนิ่งความว่างความสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งคือไม่ใช่สว่างแบบเห็นเป็นหลอดไฟแต่สว่างแบบที่เราจะรู้สึกว่าเออใจมันว่างๆ แล้วในความในท่ามกลางความว่างเนี่ยนะมีลมหายใจผ่านเข้าผ่านออกอย่างเด่นชัดตรงนี้แหละที่เรียกว่าวิจารหรือว่าวิจาระนะครับก็คือว่าจิตแนบเป็นหนึ่งกับลมหายใจ